ไง ฉันแซนดรา และฉันอยากเล่าเรื่องแฟนหนุ่มจอมเจ้าเล่ห์ให้ฟัง หน้าร้อนที่ผ่านมาฉันกับฮิวไปค่ายฤดูร้อนด้วยกัน พวกสาวๆ มองมาที่พวกเรา มองอิจฉาฉันและมองเขาด้วยความสนใจ ฉันชินแล้วล่ะ ฮิวเป็นคนที่หล่อมากๆ และหลายๆ คนก็ไม่เข้าใจว่าเขาเห็นอะไรในตัวฉัน เรื่องเดิมๆก็เกิดขึ้นในค่ายด้วย แต่ครั้งนี้คนที่ชื่อทีน่ากลับล้ำเส้นเกินไปแล้ว ในปาร์ตี้สระน้ำครั้งแรก เธอก็จ้องแฟนฉันจนออกนอกหน้า ฉันตัดสินใจไปกวนโมโหเธอ ขึ้นมาจากสระไปหาฮิวแล้วก็กอดเขา แต่ว่าจู่ๆไม่รู้ทำไมเขาถึงผลักฉันออกเฉยเลย ทีน่าหัวเราะลั่นเลยค่ะ ฉันโกรธก็เลยไปคุยกับผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนตัวเองตลอดเย็น เพราะว่าเขานั้นเป็นคนหยาบคายใส่ฉันก่อนเอง สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวแล้วก็มาขอโทษ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้อยากให้เธอโกรธ แค่เธอขึ้นมาจากน้ำตัวเปียกแล้วก็เย็นมาก ฉันก็เลยผลักเธอ แล้วคืนดีกันแล้วก็แนะนำไอเดียดีๆ เราออกไปจากแคมป์แล้วก็ไปนั่งด้วยกันที่ริมบึง ฉันหิวทั้งแซนด์วิชโค้กเราไปปิกนิกกันแล้วจากนั้นฮิวไม่รอให้ฉันพูดจบก็ปฏิเสธไอเดียนี้แทบจะในทันที เขาบอกว่าเขาเหนื่อยมากๆที่ค่ายวันแรกก็เลยอยากจะนอนพัก แน่นอนว่าฉันไม่ชอบใจ แต่ก็เห็นด้วยว่าเอาไว้ก่อน แต่ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าแป๊บๆเราจะได้ทะเลาะกัน วันถัดมามีการประกวดหนุ่มล่ำสำหรับหนุ่มๆที่ค่าย ฉันมั่นใจว่าแฟนของฉันต้องชนะแน่นอน ฉันเลยเขียนชื่อเขาลงไปเองทันที แต่ฮิวกลับโกรธมากๆ ทำไมถึงตัดสินใจแทนฉันเหรอฮะ ฉันไม่ได้อยากเข้าประกวด แต่เขาก็ต้องเข้าร่วมอยู่ดี เพราะไม่อยากโดนมองว่าเป็นคนปอดแหก ฉันรู้สึกผิดแต่ก็คิดว่าจะเชียร์ฮิวให้มากที่สุด ฉันทำป้ายเชียร์ที่เขียนชื่อเขาเอาไว้ด้วย แต่เขาไม่ปลื้มกับความพยายามของฉันอีกแล้ว และเขาทำมือบอกให้ฉันเก็บป้ายนั้นลงซะ เหล่าผู้ชมแข่งขันยืนเรียงราย แล้วก็ยกบาร์ขึ้นตามคำสั่ง หนุ่มทุกคนยกขึ้นเหนือหัว แต่ว่าฮิวกลับยกได้แค่จากพื้นแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ร้องออกมาแล้วก็ลูบหลัง แม้ฉันทำงานเป็นหมอนวดบำบัด ท่านเคยสอนอยู่ว่าเวลาแบบนี้ต้องทำยังไง ฉันวิ่งไปหาฮิว จับเขานอนลงกับพื้นแล้วก็ถอดเสื้อเขาออก พอฉันเริ่มอุ่นมือเพื่อเตรียมตัวนวดบำบัด ฮิวกลับลุกพรวดแล้วก็ตะโกนขึ้นมา หยุดทำให้ฉันขายหน้าสักทีนะ ตอนนั้นเป็นจังหวะทองที่ทีน่าเข้ามาตีสนิทกับแฟนของฉัน เธอใช้โอกาสนี้สักคุ้มค่าเลยค่ะ นางตัวดีนั่นส่งน้ำให้กับฮิว แล้วก็ยังให้เขาเอนพิงไหล่เธอ จากนั้นก็ไปส่งที่เตียงนอน นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายของฉัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเหวี่ยงใส่ฉันแบบไม่มีเหตุผล และตอนนี้เขาก็ทำแบบนี้ต่อหน้ายายทีน่านั่น ฉันเริ่มสงสัยว่าฮิวอาจจะจีบเธอลับหลังฉัน และตอนนี้ก็ดันมาเหวี่ยงใส่ฉันแทนที่จะบอกความจริง ฉันคิดมากเรื่องนี้มาตลอดทั้งวัน และในตอนเย็นฉันก็ตัดสินใจไปคุยกับฮิว หลังเคอร์ฟิวฉันก็แอบย่องมาที่ประตูห้องเขา แต่ว่าทันทีที่ฉันเกือบไปถึง ประตูก็เปิดออก ฮิวออกมาพร้อมกระเป๋าใบใหญ่ และมองไปรอบๆอย่างกระวนกระวาย พร้อมกับเดินไปไหน แหมแหมแปลกมากเลยนะ ฉันเดินตามแฟนตัวเองไป เขามุ่งหน้าไปที่ชายหาด และเข้าไปในห้องเล็กๆสำหรับภารโรง ตอนกลางคืนพนักงานเขาไม่อยู่กันหรอก แต่ฉันก็คิดออกทันทีว่าใครอาจจะรอฮิวอยู่ในห้องแคบๆนั่น ทีน่าฉันโกรธจนตัวสั่น เราเพิ่งมาถึงที่นี่กันแค่ไม่กี่วันเองนะ แต่ฮิวกลับได้แฟนใหม่แล้วเหรอ ฉันตัดสินใจว่าจะทำลายเดทของพวกเขา แล้วกลั้นใจหายไป มองเข้าไปในหน้าต่างแล้ว ฉันอยากจะเห็นทีน่าอยู่ตรงนั้นเลย รู้ไหมว่าฉันเจออะไร แฟนของฉันกำลังถอดซิลิโคนชุดออก และหลังถอด กล้ามแล้วก็หน้าท้องของเขาก็หด คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หนุ่มหล่อที่สาวๆกรี๊ดสลบกันเลยค่ะ แต่สิ่งที่ฉันเห็นคือไม้เสียบผี ฉันเกรงหัวเราะออกมา แต่ความโกรธก็เข้าแทรก ไอ้บ้านี่มันหลอกให้ฉันเชื่อว่าตัวเองเป็นเทพบุตรลงมาจุติ ที่แท้ก็เป็นแค่หนุ่มล่ำเกตกับตลาดนัด หลอกฉันมาเดือนเต็มๆเลย และเขาต้องมีคำตอบให้ฉันแล้วล่ะ ฉันบุกเข้าไปในห้อง แล้วเจอเข้ากับฮิวที่ผวาสุดขีด ตอนแรกเขาหน้าแดงก่อนทนฟังฉันด่าเงียบๆ แต่แล้วฉันว่าเขาคงทนไม่ไหวแน่ๆ นี่รู้ไหมฉันว่าเธอเองก็ควรหาชุดแบบนี้มาใส่บ้างสิ จะได้มีสัดส่วนขึ้น เธอน่ะผอมจะตาย อย่างเดียวที่ทำให้ฉันไม่เลิกกับเขาทันทีก็คือสาวคนอื่นๆ ฉันชอบสายตาอิจฉาของพวกเธอนะ และไม่อยากให้หยุดเลย ฉันก็เลยไม่รีบทิ้งเขา เอาไว้ค่อยเลิกกับไอ้คนจอมปลอมเมื่อไหร่ก็ได้ กว่าจะจบค่าย ฉันก็ทำตัวเย็นชากับฮิวไปเลยทีเดียว และพอฉันกลับบ้าน แม่ฉันก็บอกข่าวดีให้รู้ เราจะได้บินลงใต้กัน พี่สาวฉันชื่อโรส เก็บกระเป๋าให้เร็วที่สุดในชีวิตเลยค่ะ และในเช้าวันถัดมา เราก็ได้ยืนชมทะเลจากหน้าต่างห้องพักแล้ว การมาเที่ยวครั้งนี้พอดีเลยค่ะ ฉันต้องการพักใจกับความรู้สึกที่มีต่อฮิวสักหน่อย แล้วใครจะคิดว่าวันหยุดแรกของเราจะได้เจอกับหนุ่มหล่อคนใหม่เข้าให้แล้ว เขาทำงานเป็น lifeguard ที่ชายหาด เขาหล่อมาก เหมือนกับดาราหนังเด้ฉันชอบเขาตั้งแต่แรกพบ ฉันจ้องเขาทั้งวันเหมือนกับคนบ้า แล้วฉันก็ตัดสินใจไปทำความรู้จักกับเขา แต่เขากลับเข้าใจว่าฉันเป็นสาวเสิร์ฟก็เลยสั่งโมฮิโต้เฉยเลย ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยค่ะ พอกลับถึงห้องฉันก็เล่าทุกอย่างให้โรสฟัง แล้วเธอก็รับปากจะช่วย วันถัดมาเธอเข้าไปนั่งข้างๆ lifeguard คนนั้น แล้วก็เริ่มพูดคุยเรื่องอะไรกับเขา เขาดูสนใจพี่สาวฉันทันที แน่นอนว่าเธอหุ่นดีสุดๆ ไม่เหมือนกับฉันค่ะ โรสกลับมาหาฉันด้วยท่าทางที่พอใจกับตัวเอง ดีใจเถอะน้องสาว ฉันจัดการให้แล้ว คืนนี้สกอตกับฉันจะไปเดินเล่นที่ชายหาดด้วยกัน แต่ว่าเธอจะต้องไปแทนที่ฉัน ลองทำให้เขาชอบเธอดูนะ และฉันก็พยายามเต็มที่เลยค่ะ ในเดทนั้นฉันเล่นมุกแล้วก็พยายามทำตัวฉลาด ฉันฉีกขาระหว่างเต้นด้วยนะ แต่สกอตกลับดูไม่สนใจเลย เขาแต่จ้องมือถือตลอดเย็นแล้วก็ไม่อาสาออกเงินค่าคาเฟ่ให้ด้วยค่ะ และแล้วเขาก็เรียกฉันว่าซาร่า พอกลับถึงห้องฉันก็ปล่อยโฮออกมา แต่นั้นทำให้โรสโกรธ หยุดฟูมฟายสักทีเถอะนะ ฉันไม่ได้ลงแรงไปเสียเปล่านะ พรุ่งนี้เธอจะต้องทำให้เขามองมาให้ได้เลย เข้าใจมะ และวันถัดมาฉันก็คิดว่าถึงเวลาที่จะใช้ลูกไม้แรงๆหน่อยฉันรอให้สกอตปีนขึ้นมาประจำที่จุดเฝ้ายามแล้วก็ลงไปในน้ำลึกแล้วก็เริ่มโบกมือช่วยด้วยช่วยด้วยจะจมแล้วแล้วฉันก็ตีบทแตกเลยค่ะสกอตรีบเข้ามาช่วยฉันโดยไม่ลังเลและพอเข้ามาใกล้ฉันก็ปล่อยตัวเหมือนกับว่าหมดสติไปสกอตอุ้มฉันขึ้นมาบนฝั่งและจับฉันนอนที่พื้นทรายจากนั้นทีเด็ดก็จะตามมาการ mouth to mouth ฉันสัมผัสถึงริมฝีปากเค็มๆของเขาแล้วก็ลืมตาขึ้นแล้วก็ต้องสะดุ้งด้วยความผวานั่นไม่ใช่สกอตแต่เป็นเพื่อนร่วมงานหน้าเหยของเขาฉันเริ่มด่าแล้วก็ถ่มน้ำลายทิ้งสกอตส่ายหน้าอย่างไม่พอใจแล้วก็เดินจากไปแผนฉันล่มไม่เป็นท่าและดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีโอกาสเหลืออีกแล้วด้วยฉันนั่งจิบค็อกเทลที่บาร์ตลอดวันด้วยความเศร้าและพอตกเย็นฉันก็ลากสังขารกลับเข้าห้องใกล้ๆโรงแรมฉันเห็นภาพที่น่าเหลือเชื่อพี่สาวฉันนั่งบนม้านั่งใกล้ๆสกอตฉันซ่อนตัวที่หลังต้นปาล์มแล้วก็แอบฟังทั้งคู่พูดกัน ฉันบอกแล้วไงว่าให้เล่นไปตามน้ำอ่ะเธอเสียใจมากเลยนะขอโทษนะแต่ว่าน้องสาวของเธอแบบจะพูดไงดีอะน่าเกลียดแล้วก็ผอมกระหร่องเลยฉันแสร้งทำเป็นสนใจไม่ไหวด้วยซ้ำฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่อยู่ชายหาดโรสไม่ได้พยายามหลอกเขาเธอกลับไปขอสกอตตรงๆเลยว่าช่วยแกล้งจีบน้องสาวหน้าปลวกของเธอหน่อยทำไมทุกคนต้องโกหกฉันด้วยอ่ะฉันวิ่งกลับห้องทั้งน้ำตาพอโรสกลับมาแล้วฉันก็ระบายทุกอย่างให้เธอฟังแต่เธอกลับไม่ขอโทษฉันเลยฉันแค่อยากให้เธอมั่นใจในตัวเองไม่อย่างนั้นเธอคงทำลายวันหยุดของฉันจนหมดสนุกแน่เพราะว่าเธอหน้าปลวกคืนนั้นเราทะเลาะกันใหญ่โตมากค่ะแต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือฉันเริ่มกังวลในรูปร่างตัวเองขึ้นมาระหว่างที่ครอบครัวฉันไปอาบแดดที่ชายหาดแต่ฉันกลับอยู่แต่ในห้องมองรูปร่างตัวเองในกระจกทำไมฉันไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองแบนแล้วก็เหลี่ยมไปหมดฉันดูเหมือนเด็กเลยแล้วสั้นๆก็คือฉันกลับบ้านด้วยความรู้สึกไม่มั่นใจอย่างสุดๆอย่างแรกที่ฉันทำก็คือไปหาฮิวแล้วก็ยอมรับไอเดียของเขาจำตอนที่นายเล่าให้ฟังเรื่องชุดพิเศษนั้นได้มะอันที่ทำให้ฉันมีทรวดทรงได้อะฉันตกลงนี่ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าซื้อที่ไหนฉันลองสวมดูแล้วก็พอใจมากๆแล้วก็ใช้เงินเก็บทั้งหมดซื้อชุดนั่นหลังผ่านไปช่วงปิดเทอมแซนดราก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทั้งสวยแล้วก็มั่นใจสาวๆกระหน่ำคำถามใส่ฉันเต็มไปหมดโหปิดเทอมนี้ไปทำอะไรมาถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้เนี่ยออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารช่วยได้จริงๆนะตอนช่วงปิดเทอมฉันเข้ายิมน่ะ แล้วก็ได้ผลแบบเนี้ยพวกหนุ่มๆหยุดจ้องรูปร่างใหม่ของฉันไม่ได้เลยรวมถึงชาลีหนุ่มป๊อปที่สุดในโรงเรียนที่ไม่เคยแม้แต่จะชายตามองฉันมาก่อนก็เริ่มเข้ามาจีบฉันด้วยทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแต่แล้วก็เกิดเรื่องชวนหมดสนุกขึ้นทีน่าคนที่เป็นแฟนคลับตัวยงของฮิวในค่ายฤดูร้อนย้ายมาที่โรงเรียนเราขนาดอยู่ที่นี่เธอยังตามจีบแฟนฉันไม่เลิกเลยอะตอนแรกฉันก็มองแรงใส่เธอนะแต่พอจบวันฉันก็รู้ตัวว่าไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วฉันไม่ได้อิจฉาหรอกเพราะฉันรู้ดีว่าภายใต้กล้ามปลอมๆของเขาหุ่นเป็นแบบไหนเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นฉันก็กลายเป็นสาวป๊อปที่สุดในโรงเรียนแล้วก็เริ่มตีตัวห่างออกจากฮิวไป แต่เมื่อเขามาชวนฉันไปเที่ยวในตอนเย็น ฉันก็โกหกว่าแม่กักบริเวณฉันก็เลยอยู่ติวหนังสือที่บ้าน เขาเชื่อใจและก็ปลอบใจ แต่ระหว่างที่ฉันไปเดทกับชาลี ความสัมพันธ์ของเราก็ก้าวหน้าไปเร็วมากๆ และเย็นวันนั้นเขาก็จูบฉันที่หน้าบ้านแล้วก็ส่งโปสการ์ดให้ใบหนึ่งพรุ่งนี้วันเกิดฉัน เดี๋ยวฉันจะรอเธอที่สวนน้ำนะ นั่นทำให้ฉันกังวลเลย ฉันคงโป๊แตกนะถ้าใส่ชุดเปียกๆอะและถ้าปฏิเสธไปก็เท่ากับโง่แล้ว ฉันก็เลยตอบรับคำชวนด้วยรอยยิ้ม แล้วก็ตัดสินใจว่าจะอยู่ห่างจากน้ำเอาไว้ เย็นวันถัดมาฉันก็ทำตามแผน ระหว่างที่ทุกคนกำลังเล่นน้ำด้วยความสนุกสนานกับสไลเดอร์ ฉันก็ดื่มโค้กแล้วก็กินพิซซ่า แต่ไม่นานชาลีก็เรียกทุกคนมาที่บาร์ ทุกคนมาถ่ายรูปกันมา ทุกคนยืนใกล้ๆเพื่อถ่ายรูป ส่วนฉันอยู่ตรงกลางกับเจ้าของวันเกิด ช่างภาพให้สัญญาณเราแล้วก็กดชัตเตอร์ ในตอนนั้นเองเรื่องเลวร้ายก็เกิดขึ้นค่ะ ชุดซิลิโคนของฉันมันหลุดออก ฉันกรีดออกมาแล้วก็เอามือปิดตัวเอง แต่ว่ามันสายเกินไปแล้ว ทุกคนหัวเราะลั่นออกมา รวมถึงช่างภาพก็กลั้นขำเอาไว้ไม่อยู่ ฉันแย่งกล้องจากมือเขา แล้วก็เห็นว่าสุดยอดความอับอายของฉันเป็นฝีมือใครในครั้งนี้ เป็นฝีมือของฮิว เขายืนอยู่หลังฉันแล้วก็รูดซิปชุดของฉันออก เล่นสกปรกนักนะ แล้วก็โง่ด้วย เขาคงคิดว่าฉันจะปล่อยเขาเอาไว้เฉยๆ ฉันปรบมือเพื่อให้เงียบเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ แล้วก็ตะโกน ฝีมือฮิวเลย เป็นความคิดของเขาทั้งหมด คิดว่าร่างกายนี่เป็นของจริงเหรอ ของจริงก็แย่แล้ว ดู ฉันหยิกพุงไอ้คนเกเรนั่นเต็มเต็มแรง ผิวของเขาแดงก่ำแล้วก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บ แต่ฉันเห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเองแล้ว เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฉันหัวเราะแห้งๆแล้วก็วิ่งออกมาที่ล็อกเกอร์ ฉันนั่งลงที่ม้านั่งแล้วก็ร้องไห้ออกมา ไม่ถึง5 นาทีต่อมาก็มีคนมานั่งข้างๆฉันแล้วก็จับมือ ฉันคิดว่าต้องเป็นชาลีแน่ๆที่มาปลอบใจฉัน แต่กลับเป็นฮิว ฉันขอโทษนะที่เล่นแรงไปหน่อย แต่ว่าเธอทำฉันเจ็บจริงๆนะ เมื่อวานฉันไปบ้านเธอพร้อมกับดอกไม้ แล้วขอให้พ่อแม่ปล่อยเธอออกมา แต่พวกท่านบอกว่าเธอไม่อยู่ ฉันรออยู่นอกบ้านแล้วก็เห็นเธอจูบกับไอ้บ้าชาลีนั่น ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย พอเขาเล่าแบบนั้นแล้วมันฟังดูแย่มากๆ ฉันน่าจะเลิกกับฮิวแล้วก็ไปคบกับคนอื่น ฉันปาดน้ำตาแล้วก็ถามว่าทำยังไงถึงเลิกสวมชุดซิลิโคนนั่นได้อะอ๋อ มันง่ายนิดเดียวเลย ฉันเคยสวมชุดแต่ก็ออกกำลังกายไปด้วย พอร่างกายจริงๆของฉันมันดูเหมือนชุดแล้ว ฉันก็เลยเลิกใส่มัน ฉันรู้ว่าตัวเองโง่สิ้นดี ผู้หญิงแบบไหนถึงโง่เสียผู้ชายดีๆแบบนั้นไปบ้างอะฮะ ฉันคิดภาพทีน่าอยู่เคียงข้างเขาแล้วก็รู้สึกอิจฉาขึ้นมา ฉันต้องคืนดีกับฮิวให้ได้ แม้จะผ่านเรื่องหลายอย่างมาก็ตาม มันลืมทุกอย่างไปกัน แล้วก็มากินมื้อค่ำที่แล้วคืนดีกันนะ ไม่ทันที่ฮิวจะตอบอะไร ทีน่าก็โผล่มาหน้าประตู นี่จะมาด้วยกันไหมคิดถึงแล้วอะฮิวปล่อยมือฉันแล้วก็พูด คืนนี้ฉันจะไปดูหนังกับทีน่าและเราเลิกกันเถอะ เขาจากไปและฉันเหลือตัวคนเดียวทุกๆอย่างคลี่คลายเองได้แหละ ฉันก็คบกับชาลีต่อแต่ชาลีกับแย่ไม่ต่างจากฮิวเลย ฉันล้างหน้าแต่งหน้าแล้วก็ไปสระว่ายน้ำแต่ว่าตอนนี้ชาลีกลับไปตามจีบผู้หญิงคนอื่นแล้ว ฉันแพ้ราบคาบเลย และโชคดีจนหลงระเริง และตอนนี้ชาลีก็ไปเจอคนใหม่ที่สวยกว่าฉัน ฉันทิ้งชุดงี่เง่านั่นลงถังแล้วก็กลับบ้าน โรสแนะนำให้ฉันไปขอโทษฮิว แล้วก็พยายามทำให้เขากลับมาหาฉัน ฉันควรทำยังไงดี